เปิดบ้านพยาบาล มช.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ช่วงเวลาของเปิดบ้านพยาบาล มช.ในแต่ผมวีรยุทธ์ที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับติดตามกันทางเว็บไซต์ www.fm100cmu.com อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ ในช่วงเวลานี้ในตอนนี้มาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์วิลาวัณย์ เตือนราษฎร์อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสาธารณสุข คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวีรยุทธ์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับวันนี้คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีนะครับปกติถ้าเราพูดถึงการมีสุขภาพที่ดีนะครับเราก็จะเข้าใจว่าถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรแบบนี้ก็น่าจะแสดงว่ามีสุขภาพที่ดีแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับอาจารย์ครับอาจจะ มีอะไรมากกว่านั้นนะครับถึงจะบอกว่ามีสุขภาพที่ดีได้นะครับ
ค่ะปกติเวลาเราพูดถึงสุขภาพที่ดีในประชาชนคนทั่วๆไปก็จะมองว่าก็คือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละค่ะนะคะ
ใช่ครับ
แล้วบางคนก็จะตีความว่าถ้าเกิดการที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็แสดงถึงว่าเราไม่ได้มีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นความคิดของคนทั่วๆไปซึ่งจริงๆเนี่ยค่ะถ้าเรามองในมุมนั้นบางทีมันอาจจะมองทำให้เรารู้สึกแบบมองเชิงลบเนาะอาจารย์เนาะเช่นเหมือนกับว่า
อืม
เราจะสุขภาพดีมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของร่างกายอย่างเดียวอะค่ะในปกติจริงๆเนี่ยบางครั้งอาจารย์จะเห็นอาจารย์เคยมีเราก็เคยมีใช่ไหมคะหรืออาจารย์อาจจะเคยเจอว่าบางครั้งอะเราอาจจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราสุขภาพไม่ดีแต่บางครั้งบางช่วงเวลาที่ทำให้
อ๋อ
มีความสุขในชีวิตเนี่ยค่ะบางครั้งตัวนั้นอะมันคือการมีสุขภาพที่ดีได้ตรงนี้มันคือมาจากแบบสุขภาพใจอะค่ะ
อืม ครับ
มันคือใจค่ะอาจารย์
ครับครับ
เราเจ็บไม่ได้ป่วยแต่เราสามารถอยู่กับมันได้อย่างเป็นความสุขแล้วเราก็มองว่ามันคือสุขภาพดีได้
ครับก็คือไม่เจ็บป่วยทางกายแล้วก็ต้องไม่เจ็บป่วยทางใจด้วยนะครับ
ต้องไม่เจ็บป่วยทางใจด้วยเพราะว่าใช่ไหมอาจารย์เราป่วยด้วยกายแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วเราก็มองว่าไอ้การเจ็บป่วยทางกายอันนั้นของเรามันเป็นความทุกข์ซะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเราก็ใจป่วยด้วย
<chuckles> ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ทีนี้ถ้าใจทั้งใจป่วยแล้วกายป่วยตัวเนี้ยคราวเนี้ยถึงจะเรียกว่าป่วยจริงๆ
อืม
ถ้าเรามองเนาะอย่างนี้ค่ะอาจารย์วีรยุทธ์บางทีนะคะอาจารย์กล้วยเนี่ยก็จะเป็นไม่อยากจะบอกว่าเราแบบแบบอะไรอะจะเป็นถึงนักธรรมะธรรมโมหรืออะไรก็ไม่ใช่แต่ว่า ตัวเองก็เป็นคนศาสนาพุทธเนาะแล้วก็พอดีในครอบครัวก็จะยึดมั่นในเรื่องของศาสนาส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าตัวเนี้ยค่ะสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ใจอะ
ครับ อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
มันอยู่ที่ใจดังนั้นถ้าใจเราเป็นสุขอะค่ะเราก็สามารถอยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุขอาจารย์กล้วยมีคนไข้ในที่แบบในความดูแลหมายถึงว่าเป็นอาจารย์พยาบาลชุมชนใช่ไหมคะก็จะมีคนไข้ที่แบบว่าเราจำเป็นต้องไปเยี่ยมบ้านบ้างอะไรบ้างก็มีเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
ในช่วงหนึ่งเนี่ยของชีวิตอย่างตอนที่อาจารย์กล้วยยังอายุไม่เยอะค่ะ เวลามันผ่านมาอายุยังน้อยๆอยู่เราก็จะมองโลกในอีกมุมหนึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยค่ะสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมบางครั้งหรือประสบการณ์ชีวิตของคนอื่นทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะอาจารย์ บางทีเราเห็นน่ะครั้งหนึ่งที่อาจารย์กล้วยแบบ มันมาตกผลึกแล้วคิดได้เลยเนี่ยเนาะมันก็เป็นหลักพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะคือจริงๆมันอยู่ที่ใจพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักพอรู้จักอิ่ม
อืม ครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยถ้ามองคือกาย จริงๆของเราความเป็นมนุษย์จะมีกายหยาบกายละเอียดใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์คงเคยได้ยินแบบนี้เนาะเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ยที่มีวิทยายุทธเนี่ยค่ะเขาก็จะมีที่เป็นหนังแบบเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืม ครับ
นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยก็กายหยาบของเรานะคะแต่ว่าสุขทุกข์ของเราก็คือใจ ตัวเนี้ยที่สำคัญมากเลย อาจารย์กุ้ยจะเล่าให้ฟังหนึ่งเคสนะคะที่เคยเป็นมุมที่ทำให้เกิด ความเข้าใจในตรงนี้เลยค่ะ ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านคนไข้เนาะด้วยความเป็นอาจารย์พยาบาลเนาะพานักศึกษาไปเยี่ยมบ้านนะคะ ไปเยี่ยมบ้านแม่อุ้ยคนหนึ่งค่ะซึ่งมีโรคประจำตัวเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็ไปเยี่ยมแม่อุ้ยเคสนั้นนะคะแม่อุ้ยเนี่ยค่ะเป็นเคสที่เขาเพิ่งสูญเสียลูกชาย จากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์นะคะ head injury แล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเราก็มีการสอนนักศึกษาว่าถือเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะวิกฤตของคนไข้ คนไข้ต้องมีความทุกข์มากๆเลยในการที่สูญเสียลูกเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องให้การดูแล อันนั้นคือมุมที่เราคุยกับนักศึกษาที่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมให้การดูแลเขาแต่พอไปถึงอาจารย์รู้ไหมคะ ในการที่ไปเยี่ยมบ้านเคสนั้นเนี่ยค่ะวันนั้นทำให้อาจารย์กล้วย get เลยเรื่องของว่า บางทีในเรื่องของการเจ็บป่วยของเขาหรือแม้กระทั่งการสูญเสียบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความทุกข์ก็ได้
อืม
มันอาจจะเป็นความสุขก็ได้นะคะ เคสของแม่อุ้ยคนนั้นนะคะเขากลายเป็นมุมมองที่ว่าลูกชายของเขาเนี่ยคือแม่อุ้ยจะมีลูก3คนลูก2คนเนี่ยค่ะไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยติดต่อไม่ได้มีลูกชายคนเล็กสุดเนี่ยอายุ21ปีซึ่งแบบ
ครับ
เป็นคนที่เหมือนแบบช่วยแม่อุ้ยหาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เกิดการเสียชีวิตขึ้น
ครับ
ตอนวันที่เราไปเราเตรียมพร้อมเลยที่จะให้การดูแลเนี่ยค่ะกับแม่อุ้ยนะคะในเรื่องของโรคเขากับเรื่องใจแต่ว่าการตกผลึกทางความคิดของแม่อุ้ยค่ะที่มองในเรื่องของความเป็นความตายค่ะโดยใช้วิธีของพุทธเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ที่มองเป็นว่าตัวเนี้ย ถ้ามันเรามองว่าคือการสูญเสียก็คือการสูญเสียแต่ถ้าเรามองว่าเนี่ยมันคือสัจธรรมของชีวิตเนี่ยค่ะมันก็คือจบก็คือแม่อุ้ยก็บอกเหมือนว่าตัวนี้ถามว่าเป็นความสุขไหมเป็นความสุขเพราะว่าแม่อุ้ยเนี่ยลูกตายไปแล้วแม่อุ้ยไม่มีห่วงอะไรอีกแล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่เป็นไร
อืม
มันคือความคิดเลยค่ะอาจารย์
อืม ครับ
ค่ะแล้วเราก็ถามว่าแม่อุ้ยจะอยู่คนเดียวด้วยแม่อุ้ยทุกข์ไหมแม่อุ้ยบอกไม่ทุกข์การที่อยู่เนี่ยอยู่อย่างมีความหวังว่าแม่อุ้ยมองว่าที่มีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะเขามีความหวังที่จะ ทำบุญทำทานเพื่อให้ลูกที่อยู่ในภพหน้าได้มีอาหารการกินก็ถามว่าเอ๊ะทำไมแม่อุ้ยรู้สึกอย่างนั้นเหรอทำไมคิดอย่างนั้นเขาบอกว่าลูกชายเขาอายุยังน้อยทำบุญก็ยังน้อยเพราะฉะนั้นถ้าไปในอีกภพหน้าอาจจะไม่มีอาหารการกินที่ดีแม่อุ้ยมีชีวิตอยู่ตรงเนี้ยอยากอยู่ให้ยาวนานที่สุดจะได้ทำบุญทำทานไปให้ลูก เนี่ยค่ะอาจารย์อยู่ที่กระบวนการคิดหรือ
อืม
mindset ของเราเองใช่ไหมคะ
ครับครับอืมครับก็คือแม่อุ๊ยเนี่ยสามารถที่จะยอมรับความจริงได้ด้วยมุมมองแล้วก็ยังมีความหวังครับ
ด้วยมุมมอง ใช่ค่ะ
อืม
มุมมองที่ถ้าแค่แม่อุ้ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นคือเหมือนท่านตกผลึกไปเรียบร้อยแล้วณวันนั้นที่เรามองอะในมุมของอาจารย์พยาบาลเออเราเข้าใจอีกแบบหนึ่งเราจะไปเจอแม่อุ้ยที่โศกเศร้าเสียใจหรือว่าอาจจะท้อแท้สิ้นหวังฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่าเหลือลูก
อืม อืมครับแต่ว่าไปถึงนี่เป็นคนละเรื่องเลยนะครับ
คนละเรื่องเลยค่ะอันเนี้ยก็คือบางครั้งเนี่ยบางทีหัวข้ออาจารย์ให้มาเนี่ยมันเป็น
<chuckles>
abstract เหมือนกันนะที่เราจะต้องทำความเข้าใจแต่ว่ามันเป็นการเหมือนบ่มเพาะความเข้มแข็งทางจิตใจอะค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นสุขภาพดีของเราอะถึงแม้ว่าเราจะป่วย
อืม ครับ
ถ้าใจเราเป็นสุขเราก็อยู่กับมันได้อย่างเป็นสุขแล้วเราก็ถือว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพดีเพียงแต่ว่า
อืม
เรามีโรคเนี้ยเข้ามาด้วยแต่อย่ามองว่าเขาเป็นปัจจัยที่สำคัญในชีวิตของเราที่ทำให้เราขาดซึ่งความสุขอะค่ะ
อืมครับกายป่วยแต่ว่าใจอย่าได้ป่วยไปด้วยนะครับต้องมีกำลังใจครับ
ใช่ อาจารย์กำลังใจที่สำคัญ
อาครับจะได้อยู่กับโรคได้อย่างมีความสุขนะครับ ทำนองนั้น <chuckles>
ใช่ค่ะ ทำนองนั้นค่ะอาจารย์ถามว่าจริงๆคืออะไรถ้าดูคือแค่
ครับ
จริงๆถ้าการที่เราสุขภาพดีอะถามว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเราเกิดมาเราก็จะต้องแบบต้องอิ่มถูกไหมคะ
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แต่กายเราไม่อิ่มเพราะกายเราเจ็บป่วยแต่ถ้าเราอะกายไม่อิ่มเสร็จทำให้ใจเราไม่อิ่มด้วยโดยใจเราป่วยด้วยทีนี้เราก็แบบระเนระนาดเลย
อืมครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะคิดแบบแม่อุ๊ยที่อาจารย์ยกตัวอย่างแบบนั้นได้นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ครั้งนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของเราเหมือนกันที่เรามองว่าเออบางครั้งเนี่ยค่ะคือแต่ถามว่า มันเป็นมุมมองถึงความคิดที่ถูกต้องไหมถูกต้องบางทีเราเป็นการทำไปทำความเข้าใจของคนอื่นโดยภายใต้ที่เอาตัวเราอะเป็นสรณะเนาะเป็นจุดศูนย์กลางเนาะว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเราคิดว่าเขาน่าจะคิดอย่างนั้นแต่บางครั้งไม่ใช่แต่ในลักษณะของตัวนั้นนะคะเป็นตัวเป็นเหมือนบทเรียนที่ทำให้เราคิดว่า
อืม
ปัญหาสุขภาพหรืออะไรก็ตามที่มากระทบกับชีวิตอะค่ะถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งอะค่ะ
ครับ
มันสามารถที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราอะเข้าสู่จุดสมดุลของเราได้คือวิกฤตเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถตกผลึกความคิดบางอย่างได้แต่ตัวนี้คืออยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพดีค่ะถึงแม้ว่าเจ็บป่วยถ้าเรามองว่าเราก็สุขภาพดีแต่เราอยู่กับโรคมันน่ะอย่างมีความสุขอะค่ะ
ครับ
คือเรารู้ว่าเป็นเบาหวานรู้ว่าเป็นความดันรู้ว่าเป็นโรคนี้เราก็แค่รับรู้ว่าเราจะต้องดูแลกายของเราอะค่ะตามกระบวนการการรักษาของแพทย์หรือดูแลอย่างถูกต้องเหมาะสมแต่ทีเนี้ยอาจารย์เคยได้ยินใช่ไหมคะที่คนไข้บอกว่าแบบไปหาหมออะหมอก็บอกว่าเนี่ยก็ต้องลดหวานนะลดมันนะลดเค็มอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นถูกไหมคะ
อืมอืม
แต่บางครั้งหมอไม่ได้มีความเข้าใจเรามาก
ครับ
ไม่ได้รู้วิถีชีวิตเรา คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเรา แต่เราจะต้องไม่เอาตัวเราเป็นใหญ่
อืม
เราก็คือจะต้องดูเอาตัวของทางการแพทย์มาบอก แล้วเราทำได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
เขาบอกให้เลิก ถ้าตอนเลิกเลิกยังไม่ได้ ลดได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเหมือนค่อยเป็นค่อยไป
ครับครับ
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าสมมติในเชิงสุขภาพอ่ะจะต้องเป็นกระบวนการที่ทั้งหมอกับคนไข้ต้องมาปรับด้วยกันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าถามอาจารย์กล้วยว่าคนไข้ทุกคนค่ะเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นโรคหรือเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ตามเนี่ยคนไข้จะรู้สึกเป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่ใช่คนที่สุขภาพดี
อืม
แต่ทำยังไงที่ให้เขาอะมีความรู้สึกว่าปรับกระบวนทัศน์อะค่ะทางความคิดให้รู้สึกว่าเออเราสามารถจะอยู่กับโรคนั้นอะอย่างเป็นสุขได้อย่างไร
ครับ บางทีคุณหมอจะห้ามนะครับห้ามกินนั้นห้ามกินนี้อย่างที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกว่าเอาแล้วจะอยู่กับโรคนี้ได้ยังไงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไงในเมื่อถูกห้ามไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะตัวอาจารย์กล้วยเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการรักษาโรคเบื้องต้นนะคะ จะมีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้
ครับ
บางทีก็จะบอกคนไข้ไปโอเคช่วงนี้ฤดูทุเรียนอาจารย์สักคำได้บอได้ก่อ
<laughs>
สักคำได้เลยค่ะได้เลย
ครับ
คำก็คือคำเดียวนะหั่นชิ้นประมาณเท่านี้นะช่วงนี้หน้าลำไยขอสักแก่นสองแก่นได้ไหมได้เลยค่ะ
อืมอืม
ก็คือคนเราอ่ะอาจารย์เหมือนแบบยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุถูกไหมคะ
ครับ
พอยิ่งยุเสร็จแล้วแหมจะยิ่งลามไปไกลเลยแต่ให้เขาอยู่โอเคเป็นเบาหวานก็คือทานได้แต่ต้องไม่เยอะงั้นสำหรับค่าน้ำตาลประมาณเนี้ยควรจะทานประมาณเท่าไหร่ตัวเนี้ยค่ะไทยฐานะทีมสุขภาพเราคงให้ความรู้เขาแต่ตัวเนี้ยยังไงก็ตามอ่ะเราจะต้องปรับในกระบวนที่
อืม อืม
ความคิดของคนคนนั้นด้วยค่ะว่าเขาอ่ะรู้สึก happy ยังไงจะมีคนบางกลุ่มนะอาจารย์ที่รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกก็กินยาไปอ่ะฉันจะมีความสุขกับชีวิตแบบเนี้ยอันนี้เขาก็เป็นสุขนะคะอาจารย์มีปัญหาก็แก้กันไปก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับครับ
ที่ก็จะมีความน่ารักพอเจอแล้วมีปัญหาก็จะขอโทษขอโพยแต่กันนี่คือเขาก็บอกว่าสุขภาพของเขาเนี่ยเขาอยากจะอยู่กับมันอย่างมีความสุขอ่ะอยากขอได้กินบ้างได้ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับครับก็คือ ดูแลสุขภาพแบบพอดีพอดีไม่เคร่งครัดเกินไปไม่แบบสุดโต่งเกินไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นทางสายกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สายกลางของสมัยก่อนที่แบบท่านพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยค่ะถูกต้องที่สุด
อืม
ไม่เราอะบางทีอาจารย์เราก็ไม่รู้เนาะว่าในคนคนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องอะไรบางครั้งเราอาจจะต้องแบบเป็นกลางคือเราไม่มีความเข้าใจไม่มีทางที่จะเข้าใจความเป็นไปเป็นมาของคนคนนั้นทั้งหมด
ครับ
คนที่จะเข้าใจตัวเขาเองที่สุดคือตัวเขา
อืม
อาจารย์ทราบไหมคะอาจารย์กล้วยมีลูกเป็นออทิสติก
อืม ครับ
ค่ะเป็นออทิสติกลูกเป็นออทิสติกถามอาจารย์กล้วยทุกข์ไหม ทุกข์นะ
อืม
ทุกข์นะณวันที่ตอนแรกที่รู้ค่ะ
ครับครับ
ทั้งที่เจ็บป่วยไหมป่วยใจค่ะป่วยเพราะว่าเราไม่คิดว่าลูกเราจะเป็นก็คือป่วยใจ
อืม ครับครับ
มันก็คือความป่วยใจถามว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่สุขภาพดีไหมไม่ครอบครัวเรามีลูกที่มีปัญหาสุขภาพเราก็มองว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนที่มีสุขภาพดี
อืม อืม
พอทั้งที่ถึงเราไม่ได้มีโรคนะ
ครับครับครับ
เนี่ยค่ะแต่ลูกเราเป็นเราก็เหมือนเป็นเพราะว่าครอบครัวก็คือครอบครัวใช่ไหมคะ
อืมตอนนั้นก็คือเหมือนกับสุขภาพจิตของคนในครอบครัวก็น่าจะแย่ไปหมดใช่ไหมครับตอนหลังจากที่รู้ครับ
แย่ ใช่ค่ะก็จะแย่ไปหมดเลยให้เวลากับมันอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยค่ะแล้วก็ตอนนั้นทุกข์เหมือนทุกข์ฉันไม่ได้ป่วยแต่ทุกข์จังเลยเหมือนคนป่วย
ครับ อืม
กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนคนป่วยแต่วันหนึ่งค่ะ มันจะมีกระบวนการของตัวเราเองที่เรามองว่าทุกคนบอกเออให้กำลังใจสู้ๆนะ คุณทำได้สามารถดูแลตัวเองได้คำว่าสู้ๆเป็นคำที่น่ารักนะคะแต่ทำยากค่ะอาจารย์
ครับ <chuckles> ครับ
บอกอาจารย์วีรยุทธ์จะสู้ๆนะสู้ๆนะอาจารย์ทำได้อะอย่างเงี้ยค่ะคือยากสุดท้ายมาอาจารย์กล้วยเจอกับตัวเองเลยค่ะ
อืม อืมอืมอืม ครับ
ว่าทำยังไงเนี่ยที่คำว่าสู้ๆมันถึงจะประสบความสำเร็จก็คือจากตัวเราเองเลยค่ะตัวเราที่มานั่งแบบ
อืม
เหมือนมาตกผลึกแล้วเราก็คิดเองว่าเอ๊ะ เนี่ยในคำเนี้ยทุกคนให้กำลังใจเราแต่ช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกเราต้องช่วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นก็กลับมาตั้งสติค่ะคือปรับงั้นเราจะอยู่กับเขาเราจะอยู่เป็นครอบครัวเนี้ยอย่างมีความสุขได้ยังไง จะดึงรอยยิ้มของทุกคนกลับมาเหมือนเดิมอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
มันอยู่ที่แบบมันอยู่ที่ใจเลยอาจารย์
อืมครับก็คือเริ่มต้นเราอาจจะได้กำลังใจจากคนรอบข้างก่อนแต่ว่ากำลังใจจากคนรอบข้างอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับ
ถ้าอาจารย์ ตัวเราเองสำคัญที่สุดค่ะคนอื่นบอกเราสู้ๆแต่เราไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
อืม อืม
มันถึงต้องบอกว่าใจอะค่ะอยู่ที่กระบวนการคิด
ครับ
เราต้องคิดเสร็จแล้วเราก็ต้องสั่ง
ครับ
ใจเราต้องสั่งให้เราคิดอย่างเงี้ยว่าอืมฉันต้องทำได้นะฉันต้องสู้ได้นะ
อืม
อาจารย์กล้วยมีคนไข้อยู่หนึ่งคนเป็นมะเร็ง
ครับ
เป็นโรคมะเร็งนะคะ
ครับ
คนไข้เคสเนี้ยค่ะเป็นมะเร็งตอนที่เขารับทราบว่าเป็นมะเร็ง เอาว่าเป็นไม่เป็นคนไข้ไม่เป็นคนใกล้ตัวจริงๆคือเป็นคุณพ่อคุณพ่อเป็นมะเร็ง
อืม
ณวันเนื่องจากว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะนะคะณวันที่รับทราบเนี่ยคุณพ่อนิ่ง
ครับ
ทุกคนในบ้านทุกข์มากเหมือนกันเมื่อรู้ว่าพ่อเป็นมะเร็ง
อืม
นะคะพ่อไม่มีน้ำตาไม่ร้องไห้
ครับ
ไม่ร้องไห้เลยไม่ร้องไห้แล้วพ่อก็แบบเหมือนยิ้มรับมาอันนี้คือพ่อจันกล้วยเลยนะคะ
ครับ
ยิ้มรับเข้ารับการรักษาคุณพ่อเป็นนั่งคือเป็นคนที่แบบเลื่อมใสในพุทธศาสนานั่งสมาธิทุกวันณวันที่คุณพ่อเนี่ยรู้เนี่ยค่ะเข้ากระบวนการการผ่าตัด คุณพ่อผ่าตัด มะเร็งชนิดนั้นใช้เวลาที่โรงพยาบาลรามานะคะเป็นเวลา11ชั่วโมง
ครับ โอ้
อาจารย์เชื่อไหม ความมหัศจรรย์ของสมาธิค่ะ ค่าระดับความดันของคุณพ่ออาจารย์กล้วย
อืม
อยู่ที่110/80ตลอด
อืม ครับ
อาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลรามาที่เป็นวิสัญญีบอกว่าอันเนี้ยมันคืออานุภาพของสมาธิมันเป็นสติ สมาธิจิตที่สงบมากเลยค่ะ
อืม ครับ
พ่ออาจารย์กล้วยเป็นแบบอย่างของการที่มองเป็นว่าก็พ่อเป็นมะเร็งกล่องเสียงนะคะแล้วก็เป็นระยะที่4ซึ่งลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองตอนนั้นนะคะ
อืม ครับ
ใช้เวลาผ่าตัดซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ที่แบบช่วยดูแลให้นะคะผ่าถึง11ชั่วโมง
ครับ อืม
คุณพ่อเสียเลือดไม่เยอะเพราะว่าสามารถคุมระดับความดันโลหิตได้ไม่ต้องเติมเลือดเลย
ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะอาจารย์เขาก็มีการถามว่าคุณพ่อเนี่ยทำไมแปลกไม่เคยดมยาคนไหนเลยที่มีค่าความดัน stable หรือคงที่ขนาดนี้
คงที่ครับครับ
ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆถามว่ามันเป็นอะไรก็คือเป็นค่าของการวิจัยเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นสารเคมีในร่างกายเลยอะค่ะที่มันสามารถที่ด้วยสมาธิมันคงสมดุลทำให้คุมในเรื่องของพยาธิสภาพอะให้อยู่ในระดับที่ปกติ คุณพ่ออาจารย์กล้วยคุณหมอคาดการณ์ว่าจะอยู่น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก5 ปีเนาะนะคะถึง10
อืม
ปี
อืม
คุณพ่ออยู่ได้ถึง30 ปีเลยนะคะอาจารย์
โอ้ครับ
ด้วยกระบวนการของที่แบบใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาอันนั้นก็คือแค่กายอยากป่วยใจเราต้องไม่ป่วยสิลูกอันนี้คือคำที่พ่อบอกไว้
อืม อืม ครับครับ
ถ้าเราคิดว่าเราไม่ใช่คนป่วย เรามีหน้าที่แค่เราเกิดมาจิตอยู่ที่เราจิตสูงจิตต่ำอยู่ที่เราเรามีหน้าที่แค่ดูแลรักษาร่างกายให้ดีที่สุดเท่าที่ศักยภาพทำได้
อืม
ค่ะเมื่อร่างกายป่วยเราก็ดูแลไป
ครับ
ใจต้องไม่ป่วยค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายคุณพ่อจันกล้วยก็เสียไปด้วยโรคชรานะคะอาจารย์ก็อยู่ได้ถึง30
อืมครับ
ปีเลยนะคะ
อ๋อครับไม่ได้เสียจากโรคมะเร็งแต่อย่างใดเลยอืม
เสียจากโรคไม่ได้เสียจากมะเร็งค่ะแล้วสุดท้ายมะเร็งก็หายนะคะอาจารย์ก็
ครับ
follow up อยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้เป็นจากมะเร็ง
อ๋อ ครับครับ
ทั้งที่เป็นระยะที่4ซึ่งแบบกระจายไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
อืม อืม ครับก็
อันนี้นี่คือถามว่าเป็นความเชื่อไหมส่วนหนึ่งเป็นความเชื่อแต่ที่ลองในดูในเรื่องของ
ใช้หลักธรรมครับ
article ต่างๆการศึกษาการวิจัยต่างๆเนี่ยค่ะอย่างเช่นเรื่องของจิตเนาะเรื่องของสมาธิตัวเนี้ยค่ะสามารถช่วยในเรื่องของการดูแลแล้วก็คงสภาพช่วยในการฟื้นหายของสภาพร่างกายได้
ครับ อืม
เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
ป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจ
ครับ แล้วอย่างกรณีลูกของอาจารย์พออาจารย์ทราบว่าเป็นออทิสติกเนี่ยครับใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสามารถที่จะปรับใจได้อะครับ
ตอนนั้นนะคะตอนนั้นที่ใช้เวลา อาจารย์กล้วยใช้เวลาอาจารย์เชื่อไหมร้องไห้อะทุกคืนอะอยู่หนึ่งสัปดาห์
ครับ
ร้องไห้ทุกคืนอยู่หนึ่งสัปดาห์เสร็จแล้วคือร้องไห้เพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบเสียใจอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะลูกฉันไม่น่าเป็นดูไปยังไงเขาก็เหมือนไม่เป็นใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้นเป็นกระบวนการที่ไม่ยอมรับพอตอนนั้นที่ไม่ยอมรับเนี่ยค่ะ คือไม่แสวงหาการรักษาอะไรเลยค่ะอาจารย์
อืม
ตอนนั้นเสร็จอะมันเหมือนกับมันเป็นอะไรที่ให้มานั่งนึกได้อยู่คืนหนึ่ง
ครับ
คืนหนึ่งอยู่ที่แบบตอนนั้นคือนอนไม่หลับแล้วก็มานั่งนึกนะลูกเป็นออทิสติกทำไมคือเหมือนโทษตัวเองเพราะฉันเหรอเพราะใครเหรอหรืออะไรไม่รู้เสร็จแล้วมันก็เหมือนมันผุดขึ้นมาในสมองว่า เอ๊ะทำไมเมื่อไหร่ฉันจะเลิกร้องไห้สักที
อืม
คือมันคิดได้ด้วยตัวเองอะค่ะเลิกร้องไห้สักทีหันมาดูเห็นลูกเนี่ยค่ะลูกเขาก็เล่นเขาไม่ได้ทุกข์อะไรเลย
ครับ อืม
ไม่ทุกข์อะไรเลยแล้วนี่ฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราช่วยเหลืออะไรเขาบ้างยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะตอนนั้นก็เลยคิดว่าพอเลยหยุดเลิกร้องไห้
อืม
มามองตอนนั้นไปตัวไปมองค่ะอาจารย์กล้วยปรับกระบวนคิดไหนมามองด้านบวกซิก็นั่งมองลูกตอนนั้นนะคะ
ครับ
นั่งมองลูกว่าลูกไม่ได้พิการนะ ไม่ได้มีพยาธิสภาพเดินไม่ได้หรือสมองปัญญาอ่อนเพียงแต่ว่าเขาอะมีปัญหาเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับสังคม
อืม
แต่ลูกตักข้าวกินเองได้นะลูกอาบน้ำเองได้นะใส่เสื้อผ้าเองได้นะพูดคุยรู้เรื่องแต่
ครับ ครับ ดูแลตัวเองได้ครับ
ใช่ค่ะดูแลได้นะคะเราบอกอะไรได้ลูกไม่ได้เหมือนอื่นยังมีจุดดีที่เขาเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตอนนั้นก็เลยกลับมาคิดในช่วงเวลาตรงเนี้ยที่ร้องไห้ไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้ลูกเลยอ่ะเสียเวลาไปศูนย์เปล่าตอนนั้นก็เลยกลับมาอ่านงานวิจัยค้นคว้าปรึกษาคุณหมอต่างๆค่ะแล้วก็มาส่งเสริมเขา
อืม ครับ ครับ อืม
ตอนนั้นก็เลยมองว่าเอ๊ะเราให้เวลากับความเสียใจเราหนึ่งสัปดาห์ตอนนั้นนะพอไหม
อืม
อาจารย์ตอนนั้นน่ะหนึ่งสัปดาห์นะแต่มันจะเป็นจุดที่แบบกลับมาสู่เสียใจมันจะปลิ้นไปปลิ้นมาค่ะอาจารย์นึกออกไหมคะ
ครับครับ
อันนี้จากประสบการณ์ตรงของอาจารย์กล้วยนะช่วงที่มันสลับไปสลับมามันทำให้เราอะค่ะไม่ได้การได้งานอะไรเลย
ครับ
ไม่ได้การได้งานอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้มีแสงสว่างในการที่จะแสวงหาการช่วยเหลือเขา พอตั้งสติเนี่ยค่ะมาหยุดตรงที่ตอนนั้นสามีบอกว่ามามองดูลูกดีๆลูกไม่ได้พิการ
อืม
ถ้าเทียบกับคนอื่นที่ลูกพิการเนี่ยปัญญาอ่อนหรืออะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่งั้นเราร่วมกันใหม่ตอนนั้นก็กำลังใจจากครอบครัวเราช่วยกันใหม่
ครับ
ช่วยกันไม่ใช่ความผิดของใครเลยงั้นเราช่วยกันตัวนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะสู้ไปด้วยกันก็กลับเอาลูกมาพัฒนาค่ะไปส่งเสริมการเรียนรู้ของเขา นะคะอาจารย์
ครับ ครับ
มันก็ผ่านมาเป็นระลอกระลอกตัวนี้หลังจากนั้นที่พอนั่นเสร็จทีนี้ปัญหาอะไรนะอาจารย์บอกเลย รับได้หมด รับได้หมดในฐานะของความเป็นแม่เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่มองว่าคนที่สำคัญที่สุดในครอบครัวคือใครคือคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็ด้วยเนี่ยเราเสียใจมาหมดละแล้วก็ด้วยเหตุที่เป็นเรื่องของลูกที่ว่าสำคัญที่สุดหลังจากนั้นคิดว่ามีอะไรเข้ามาเราจะต้องสู้กับมันอยู่ที่ใจการบวนการคิดของเราเลยค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ทำงานเราก็ อาจารย์งานก็หนักเหนื่อยเนาะเนี้ยค่ะแต่ถ้าเราคิดว่าเราสนุกเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ก็สนุกอยู่กับมันไปอาจารย์กล้วยคิดบวกนะกับการทำงานหรืออะไรนะคะ
อืม ครับครับ
ใจสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะครับสุขภาพดีก็ไม่ได้หมายถึงสุขภาพทางกายดีเท่านั้นแต่ว่าต้องเป็นสุขภาพใจที่ดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะสุขภาพใจที่ดีโดยที่เป็นใจของเราต้องเป็นใจที่เข้มแข็ง
ครับ
ไม่ใช่เป็นใจที่ต้องพึ่งพิงความเข้มแข็งหรือจากคนอื่น
อืม ครับ
เราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวของเราเองก่อนเพราะถ้าเราไม่แข็งแกร่งเราจะไม่พร้อมที่จะช่วยใคร
ครับครับ
แล้วเราก็จะดูแลตัวเราเองไม่ได้ด้วยค่ะ
ครับครับ
แต่ในส่วนกายให้มองว่ากายนะคะเป็นสิ่งที่เขาให้มาตั้งแต่เกิด
ใน
เรามีหน้าที่ในการดูแลรักษาทำให้ดีที่สุด คือดูแลร่างกายไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้าเมื่อเจ็บแล้วเราต้องไม่ให้ใจป่วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับอยู่กับมันนะคะ
อืม
อย่างมีความสุข
ครับครับ ครับในช่วงท้ายๆอยากให้อาจารย์ได้ฝากถึงอาจจะเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะสุขภาพกายไม่ดีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะครับอยากจะให้ข้อคิดหรือว่าให้คำแนะนำยังไงเพื่อที่จะได้มีสุขภาพ ใจที่ดีนะครับอยู่กับสุขภาพกายที่ไม่ดีต่อไปได้อะครับ
เรา ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยอะไรก็ตามอาจารย์กล้วยเชื่อมั่นว่าในหลักของทางศาสนาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่ดีอะไรไว้ในอดีตหรือในปัจจุบันก็ตามมันอาจจะส่งผลกระทบทำให้ร่างกายของเราหรือสุขภาพกายกายของเราเจ็บไข้ได้ป่วยได้แต่ตัวเนี้ยค่ะเราต้องไม่ให้ร่างกายเนี่ยมากระทบกับจิตใจให้ทุกท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงให้มองเป็นว่าณตัวเนี้ยค่ะถึงเป็นสิ่งที่เข้ามามันเป็นแค่บทเรียนหนึ่งค่ะที่เอามาทดสอบชีวิตของความเป็นมนุษย์ของเรา
ครับ ครับ
เราต้องฝ่าฟันไปได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ในปัจจุบันการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ การแพทย์ มีความเจริญก้าวหน้าเยอะแยะมากมาย ในเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้ค่ะ เมื่อไหร่ป่วย เราก็ควรที่จะไม่หลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงการรักษาที่เหมาะสมทางการแพทย์หรือทางศาสตร์ที่ท่านมีความเชื่อถือ หรือมี ความ มั่นคงทางวิชาการนะคะตัวนี้ไม่ให้ทุกคนหลบเลี่ยง
ครับ
เมื่อเจอกับมันเจ็บไข้ได้ป่วย ควรให้เวลาในการที่จะปลอบใจตัวเองอะค่ะไม่ต้องกินเวลานาน
อืม
เพราะบางครั้งเจ็บไข้ได้ป่วยในบางโรคทำให้เราสูญเสียเวลาในการรักษา ให้ท่านคิดไปเลยว่าโอเค อันนี้คือกายนะ เมื่อกายป่วย เรามีหน้าที่ต้องดูแลรักษากาย
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับ
แต่ใจเนี่ยค่ะ ให้เข้มแข็งไว้ และให้มองโลกว่าทุกวันนี้ค่ะ เราโชคดีแค่ไหนที่เราได้ตื่นมาลืมตาแล้วก็ได้หายใจ ได้พบปะพูดคน ได้ดูแลรักษาร่างกาย ถึงแม้ว่าจะเป็นกายที่เจ็บป่วยก็ตาม แต่ก็ยังมีลมหายใจอยู่
ครับก็หวังว่าจะ
ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ
ครับจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนมีจิตใจที่เข้มแข็งเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณเนตรรองศาสตราจารย์วิลาวัณย์ เตือนราษฎร์เนตรอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสาธารณสุขคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนตรมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ให้ข้อคิดกับเราในช่วงเวลานี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็หวังว่าจะมีสุขภาพที่ดีนะครับทั้งสุขภาพทางกายแล้วก็สุขภาพทางใจด้วยนะครับ กับช่วงเวลานี้นะครับเปิดบ้านพยาบาลมช.นะครับที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเว็บไซต์ www.fm100cmu.com ครับมาถึงช่วงเวลาท้ายๆนะครับผมวิรยุทธ์ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ